ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ
มันกำลังหาว่าจะเอาลูกบอลออกมายังไงดูดินะ
ไอ้มันติดอยู่คิตตี้คิดแคทมันติดอยู่
คิดแคทกำลังดูว่าจะเอาลูกบอลออกมายังไง เฮ้ยเอาออกไม่ได้หรอกเอาออกไม่ได้หรอกดูดิ
<laughs>
ดูดิมันกำลังจะเอาลูกบอลออกมา
มันจะพอมันออกได้นะถ้าเราปิด
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้พบกับอานากับแมวเหมียวคิตตี้คิดแคท
ใช่แล้วก็พ่อโจ๊กด้วยวันนี้เราจะมาทำอะไรลูก
พ่อเป็นแมวค่ะ
วันนี้พ่อสั่งอันนี้มาบูบ
โอ้คืออะไรหรอคะ
ู คืออะไรอะนะว่าคืออะไร
ที่ขูดเล็บแมวและก็นั้นต่อได้
เออ นี่คือที่ลับเล็บแมวอันใหม่ แต่มันแยกมานะอย่างนี้นะ
เย้เราต้องต่อเอง
ต้องต่อเอง
แล้วก็วันนี้ของอันนี้ก็มาส่งอยู่ไหนอ่ะ
ต่อไงอะ ต่อไงอะ
อ้าวอยู่ไหน
เนี่ยมันเป็นแบบตั้งนะเดี๋ยวเราจะต่อให้ดูเพราะว่าอันที่ลับเล็บเราซื้อมา
ตั้ง
2-3 อันแล้วแมวข่วนพังหมดแล้ว ใช่ข่วนพังหมดเลย
คิดแคทอะคิตตี้อะขู่ทุกวันคิตตี้อะทำแบบนี้ทุกวัน
ใช่ นี่ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันโอเคไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้
นี
ก็มี่คิดแคทเล่นมาเลยนะ
ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะ
แล้วก็คิตตี้คิดแคทก็มาลุมกันแล้วนะคะ
นี่คื อที่ลับเล็บแมวอันใหม่ดูดิ
ดูสิ
มันมาหามันมามองใหญ่เลย
เฮ้ย
มันมามองใหญ่เลย แล้วก็มันก็เห็นว่าลูกบอลอยู่ข้างในลูกหนึ่งนะ
ใช่
เออ อ่ะนี่มา
อุ้ยมันจะเล่นลูกบอล
อ่ะหันให้มันเล่นหน่อย ดูดิมันจะทำยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่คือที่ลับเล็บแมวแต่ว่า
มันเล่นมากกว่า
เดี๋ยวเราต้องพิงผนังไว้เนี่ยมันสูง ประมาณ50เซนนะน่าจะประมาณ50 เซนติเมตร
ลองให้แมวปีนไหม
ก็พิงไว้
ลองให้แมวปีนไหม
เดี๋ยวตอนนี้แมวมันกำลังไอ้นี่อยู่ มันกำลังแบบสนใจลูกบอลสีเหลืองนะ
คิตตี้ชอบ
ตัวไหนชื่ออะไรตัวนี้ชื่อคิดแคทเพราะว่าเป็นสีดำ
ใช่ดำเป็นคิดแคท
ตัวนั้นชื่อคิตตี้ อ่ะเดี๋ยวให้มันเล่นอันนี้ก่อนนี่ลูกมันกำลังสนใจ ลูกบอลสีเหลืองที่อยู่ข้างในนะ
หนูสนใจมากกว่า
นี่ นะ อันนี้ ลงทุนไปกี่บาทเนี่ยอันเนี้ยอัน
150 บาท
199มั้งจำไม่ได้แล้วนะประมาณนั้นแหละประมาณ100กว่าบาท200กว่าบาทเกือบ200หรือไม่200 กว่าบาท
ใครมาติดมากกว่า
เพราะว่าตัวมันใหญ่แล้ว
ดู
เนี่ยตัวมันใหญ่มากเลย
อ้วนบึก
อ้วนบึกกินเยอะ
กินเยอะทั้งสองตัวค่ะ
แล้วมันก็ ข่วนอันที่เป็นเสาเชือกนะที่ลับเล็บจนพังหมดแล้วอะนะพ่อก็เลยซื้ออันใหม่มาให้
พ่อลองนอนตะให้ลองน อนตะแคงให้แมวดูสิ
นะนี่ชอบเลยชอบเลยเห็นไหม
พ่อลองนอนตะแคงให้แมวทุกคนดูไหม
ฮะ นอนตะแคงไงอะ
นอนให้มันคว่ำอีกแพ็คหนึ่ง
อย่างนี้มันชอบแบบนี้มันกำลังหาว่าจะเอาลูกบอลออกมายังไงดูดิ นะ
ไอ้มันติดอยู่คิตตี้คิตแคทมันติดอยู่
คิดแคทกำลังดูว่าจะเอาลูกบอลออกมายังไง เฮ้ยเอาออกไม่ได้หรอกเอาออกไม่ได้หรอกดูดิดูดิมันกำลังจะเอาลูกบอลออกมา
มันจะพอมันออกได้
<laughs>
นะถ้าเราพลิกแบบนี้มันก็ออกแหละ
คิตตี้มาจองที่นอนตรงนี้แหละ
คิตตี้นอนให้ฝันดีนะลูก
ไอ้ตัวนี้คิดแคทกำลังแบบว่า
นี่ไงคิดแคท
เฮ้ย ลูกบอลอยู่ข้างในเอ้ย
เฮ้ยมันผัดกันเล่น
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาออกได้ไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้มันฉลาดนะเนี่ย
คิตตี้
ตัวนี้มัน
ดันดันดันให้เยอะ ถ้ามันออกได้จริงมันต้องมีรูตรง
เห็นไหม มันต้องแย่งกันแน่เลยว่าอันนี้ของเล่นใคร แบ่งกันเล่นนะรู้ไหม แบ่งกันเล่น
มันน่าจะแบบโจมตีกัน
นะโจมตีกันเหรอ ไม่หรอก
คิต
มันกำลังแบบว่า
ตี้คิตตี้
เห่อของเล่นใหม่ไง เห่อของเล่นใหม่
ไม่สนของเล่นเก่าแล้วอ่ะ
ของเล่นเก่า เนี่ยมันไม่สนของเล่นเก่าแล้วมันจะเล่นของเล่นใหม่อย่างเดียวเนี่ยเมื่อกี้
มันก็สนของเล่นเก่าอยู่นะ นี่
มันมี อันนี้มันดีมากเลยนะดียังไงก็คืออันนี้ที่ลับเล็บใช่ไหม
เอ้ยพ่อ
ที่ลับเล็บใช่ไหม แล้วก็มันก็มีน็อตตรงนี้เอาไว้ยึดด้วยนะตรงนี้เป็นไม้เห็นปะเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็น่าจะแข็งแรงมากกว่าเดิมแต่ว่าใช้มือไขก็ได้นะเขามีน็อตให้แต่ว่าใช้อันนี้ จะได้ไม่เหนื่อย
แต่มันเหนื่อยด้วยการกด
อย่างนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ใช้ไขควงไฟฟ้า ใช้ไขควงไฟฟ้านี่มันเล่นใหญ่เลย
มันไม่สนแล้ว
มันไม่สนของเล่นเก่าแล้ว ในนี้เขาให้เหมือนนี่ไงน็อตที่เขาให้มาไขมือคงจะแบบเมื่อยแย่แล้วก็น่าอันนี้น่าจะเป็น กัญชาแมว กัญชาแมวนะไม่ใช่กัญชาคน ดูดิมันชอบเล่นของเล่นใหม่
ต่อไปเราจะไม่ให้ของเล่นที่คิตตี้คิดแคทเล่นอีกต่อไปแล้ว
โอเคก็วันนี้เรามารีวิวให้เห็นนี่นะที่ลับเล็บแมวนะ ใหญ่ใช้ได้เลยพอกับตัวมันน่าจะรับใช้ลับเร็วได้นะอันนี้สูงประมาณ50เซนแล้วก็ตรงนี้ประมาณสัก30เซนได้มั้ง
30 เซนอะแมวเล่นได้
นี่ไงมันจองแล้วมันจองแล้ว
เนี่ย
ก็เดี๋ยวให้มันเล่นนะสำหรับคลิปนี้เรามารีวิวอันนี้คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มค่ามาก
เมื่อกี้คิตตี้ขึ้นมาตรงนี้เลย
ใช่อ่ะ
ว่านาวของเล่นหลอกๆเฮ้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้คุณพ่อกับนาขอลาไปก่อนอ่ะบ๊ายบายหน่อยคิตตี้คิทแคท
นาบาย บ๊ายบายบาย
บ๊ายบา ย
นี่ทำไมต้องบายหนูยังหลุดไป
นี่มันเล่นข้างหลังใหญ่เลย